สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 027778888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ สร้างบ้านกับโฟพัฒนาในงานโฟพัฒนาโกลเด้นวีคโทร 029403789 งานสหกรุ๊ปแฟร์ครั้งที่ 17 วันที่ 27-30 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
มาค้นพบตัวตนสู่ความสำเร็จที่มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต
กลับมาช่วงเศรษฐกิจนะครับก็ยังคงอยู่กับที่เรื่องของ
ค่ะ
Moody ปรับลดประมาณการเสร็จปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของไทยเราปรับลดเครดิตนะฮะที่ทางรัฐบาลล่าสุดก็มีการสั่งให้เกาะติดข้อมูลของ
ค่ะ
Moody Investor Service นะครับว่ามีความน่าเชื่อถือแบบไหนอย่างไรใช้ข้อมูลตัวไหนใช่ไหมครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ก็ถูกต้องอย่างที่คุณประจงบอกนะครับว่าตอนนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้สั่งการให้กระทรวงคลังเกาะติดข้อมูลนะครับของ Moody อย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะการที่
ค่ะ
Moody ได้ส่งสัญญาณนะครับบอกว่าอาจจะมีการปรับลดเครดิตของบ้านเราครับ การปรับลดเครดิตครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ที่ Moody ออกรายงานฉบับหนึ่งออกมานะครับบอกว่าจะมีการปรับลดเครดิตของบ้านเราถ้าหากว่ายังเดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวที่ช่วงที่ผ่านมามีผลขาดทุนนะครับไป 200,000 กว่าล้านบาทแล้วนะครับวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ได้มอบหมายให้กระทรวงคลังนะครับในการที่จะไปเกาะติดข้อมูลที่ Moody นะครับในการแจ้งมาอย่างใกล้ชิดแหละฮะแล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดโดยให้หน่วยงานต่างๆส่งข้อมูลไปให้อย่างครบถ้วนนะครับ ส่วนเรื่องของตัวเลขการขาดทุนของโครงการนี้นะครับนายกยิ่งลักษณ์บอกว่ายังไม่มีการรายงานมาให้รับทราบนะครับทุกอย่างต้องรอทางกระทรวงพาณิชย์ส่งมาวันนี้ก็ยังยึดถือตามมติครม.เดิมอยู่ซึ่งรัฐมนตรีพาณิชย์ได้ยืนยันในที่ประชุมสภาแล้วนะครับว่าตัวเลขที่ Moody นะครับมีการรายงานมากับตัวเลขที่กระทรวงพาณิชย์มีอยู่ไม่ตรงกันก็ต้องให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบก่อนแล้วก็ต้องทำสรุปมาให้รับทราบในภายหลังนะครับ ในขณะที่แบงก์ชาติเองนะครับก็ออกมาแสดงความกังวลครับถ้าหากว่า Moody มีการปรับลดเครดิตของบ้านเราจริงอาจจะส่งผลต่อต้นทุนของการระดมทุนทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับโดยบอกว่าตอนนี้แม้ว่าเป็นคำขู่แต่หน่วยงานของภาครัฐต้องไม่นิ่งนอนใจนะครับต้องให้ข้อมูลเขาอย่างเต็มที่ครับ รองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพการเงินแบงก์ชาติผ่องเพ็ญเรืองวิรยุทธ์นะครับบอกว่ากรณีที่ Moody Investor Service อาจปรับลดเครดิตความน่าเชื่อถือของบ้านเราลงนะครับยอมรับว่ามีผลต่อประเทศไทยอยู่บ้างเพราะถ้าปรับลดจริงอาจกระทบต่อต้นทุนในการระดมทุนทั้งภาครัฐและเอกชนได้นะครับเนื่องจากการระดมทุนต้องให้ผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเพื่อชดเชยความเสี่ยงที่สูงขึ้นตามด้วยนะครับแต่ก็เชื่อว่า Moody ยังคงต้องตรวจเช็คตัวเลขที่สำคัญหลายๆตัวให้แน่ใจก่อนแหละฮะเพื่อดูว่าสิ่งที่ Moody กังวลเป็นเหตุให้ Moody ต้องปรับลดเครดิตจริงหรือไม่นะครับคงไม่ปรับสุ่มสี่สุ่มห้านะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยนะครับตอนนี้ก็มีหน้าที่ที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องตามความเป็นจริงกับทาง Moody ด้วยนะครับ ขณะที่ทางรัฐมนตรีพาณิชย์นะครับก็สั่งให้ตรวจสอบข้อมูลของโครงการรับจำนำข้าวนะครับก่อนที่จะมีการแถลงข้อเท็จจริงอย่างเป็นทางการในสัปดาห์นี้อีกครั้งหนึ่งครับ รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ ณัฐวุฒิ สายเกลือก็บอกว่านะครับทางรัฐมนตรีพาณิชย์บุญทรงเตริยาภิรมย์นะครับได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์ขอข้อมูลจากกระทรวงคลังเพื่อนำมาตรวจสอบกรณีที่ออกมาระบุนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวนะครับที่มีผลขาดทุนนะครับมากถึง 200,000 กว่าล้านบาทนะครับก่อนที่จะมีการแถลงข้อเท็จจริงภายในสัปดาห์นี้นะครับเบื้องต้นนะครับรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ สายเกลือเนี่ยบอกว่ากระทรวงพาณิชย์ไม่เชื่อนะครับว่าโครงการนี้จะส่งผลให้ขาดทุนมากถึง 260,000 ล้านบาทเพราะว่าตั้งแต่ดำเนินโครงการมาเมื่อปี 2554 ถึง 2555 นะครับและก็มีการขายข้าวในสต็อกรัฐบาลจนถึงปัจจุบันก็สามารถนำเงินส่งคืนคลังได้แล้ว 140,000 ล้านบาทและก็ยังมีข้าวที่ยังอยู่ในสต็อกรัฐบาลอีกจำนวนมากที่สามารถตีเป็นมูลค่ามหาศาลที่ยังรอกระบวนการระบายนะครับไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าโครงการนี้จะขาดทุนมหาศาลอย่างที่มูดี้มีการให้ข้อมูลมาแต่การดำเนินโครงการนี้นะครับออกมายอมรับเหมือนกันบอกว่าการ ดำเนินโครงการรับจำนำข้าวทุกรูปแบบนะครับก็จำเป็นจะต้องมีผลขาดทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนอกจากนี้นะครับในส่วนของคุณณัฐวุฒิเองก็บอกว่าตัวเองมีแผนจะเดินหน้าโครงการจำนำข้าวสัญจรจับข่าวคุยเกษตรกรชาวนานะครับที่จะเริ่มต้นที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่ 8 มิถุนายนนี้แล้วนะครับอีก 4 วันข้างหน้าจากนั้นก็จะเดินหน้าทำความเข้าใจในทุกพื้นที่สาระสำคัญก็คือการสร้างความมั่นใจนะครับว่าโครงการรับจำนำข้าวยังคงเดินหน้าต่อไปและไม่ได้มีปัญหาอย่างที่เป็นกระแสข่าวในเวลานี้นะครับ ขณะที่รายงานข่าวแจ้งนะครับว่ากรมการค้าต่างประเทศได้รายงานคณะกรรมการข้าวแห่งชาติหรือว่ากขช.ถึงคาดการเงินจากการระบายผลผลิตปีการผลิต 2554 ถึง 55 นะครับว่ามีเงินจากการระบายข้าวสะสมถึงกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามูลค่า 61,888 ล้านบาทนะครับและตั้งแต่เดือนมีนาคมจนถึงกันยายนปีนี้นะครับคาดว่าจะมีเงินจากการระบายข้าวนะครับโดยมีนาคมนะครับไล่ไปเลยน่าจะมีเงินอยู่ที่ 14,000 ล้านบาทนะครับเมษายน 12,000 ล้านบาทพฤษภาคม 13,460 ล้านบาทมิถุนายนนะครับ 13,000 ล้านบาทกรกฎาคม 11,610 ล้านบาทสิงหาคมนะครับ 1,900 ล้านบาทกันยายน 11,427 ล้านบาทรวมทั้งหมดนะครับก็คือเดือนมีนาคมถึงกันยายนคาดว่าจะมีเงินจากการระบายข้าว 149,083 ล้านบาทนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่อาจจะ เป็นข้อมูลนะครับที่เพิ่มเติมจากเดิมที่บางส่วนอาจจะไม่มีข้อมูลในตรงนี้นะครับ จากเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะครับพามาดูเรื่องของปากท้องกันบ้างโดยเฉพาะเรื่องของไข่ไก่นะครับล่าสุดทางกระทรวงพาณิชย์นะครับเตรียมที่จะเสนอที่ประชุมเอกบอร์ดนะครับในการชะลอการส่งออกไข่ไก่นะครับเพื่อจะนำมาใช้หมุนเวียนในประเทศและก็ช่วยในการแก้ไขปัญหาราคาไข่ไก่แพงด้วยนะครับ รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับบอกว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายไข่ไก่และผลิตภัณฑ์หรือว่าเอกบอร์ดวันพรุ่งนี้กระทรวงพาณิชย์จะเสนอให้ที่ประชุม พิจารณาผลผลิตไข่ไก่ที่ส่งออกไปต่างประเทศทั้งหมดนะครับซึ่งอาจจะมีการชะลอส่งออกไว้ก่อนเพื่อนำไข่ไก่ส่งออกกลับมาหมุนเวียนใช้ภายในประเทศในช่วงที่ไข่ไก่ในประเทศยังมีราคาแพงอยู่นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยลดความตึงตัวของสถานการณ์ไข่ไก่ในประเทศได้ระดับหนึ่งนะครับ ปริมาณไข่ไก่ที่ส่งออกต่อวันนะครับแม้ว่าจะไม่มากเท่าไหร่อยู่ที่ประมาณ1ล้านฟองนะครับแต่ในส่วนนี้ก็จะมีการชะลอส่งออกไว้ก่อนนะครับเพื่อหมุนเวียนกลับมาใช้ในประเทศส่วนระยะเวลาการชะลอก็คงไม่นานนะครับเพราะเชื่อว่าสถานการณ์ไข่ไก่น่าจะกลับมาสู่ภาวะปกติได้ภายในเดือนนี้จนถึงเดือนกรกฎาคมนะครับพร้อมกันนี้ก็จะให้กรมการค้าภายในตรวจสอบราคาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นะครับที่ปรับราคาเพิ่มขึ้นตัวละ50 บาทว่ามีข้อเท็จจริงบางไงบ้างนะครับแต่ก็ยืนยันว่ากระทรวงพาณิชย์จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะผู้ผลิตผู้บริโภคแล้วก็เกษตรกรนะครับที่จะต้องดูแลให้ราคาเหมาะสมด้วยไม่ใช่แค่ดูแลฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นนะครับเพราะที่ผ่านมาก็มีการดูแลผู้บริโภคด้วยการส่งออกไข่ไก่ธงฟ้าราคาถูกออกไปขายให้กับผู้บริโภคแล้วนะครับส่วนผู้ผลิตก็ต้องดูว่าต้นทุนเป็นยังไงบ้างนะครับมีราคาปรับขึ้นจริงหรือไม่นะครับ ส่วนเรื่องราวของตลาดนัดรถไฟนะครับแม้ว่ามีความชัดเจนแล้วว่าจะย้ายจากที่เก่าไปยังที่ใหม่แต่ปัญหายังไม่จบสิ้นนะครับเพราะว่าล่าสุดที่ใหม่ในวันนี้นะครับได้มีกลุ่มชายชุดดำนะครับประมาณ10คนได้มากันนะครับไม่ให้ผู้ค้าที่ย้ายมาจากที่เก่าเข้าในพื้นที่ครับ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยประภัส จงสงวนนะครับบอกว่าวันนี้ได้รับรายงานนะครับว่าผู้ค้าตลาดนัดรถไฟได้ทยอยเดินทางมายังโกดังเก็บพัสดุของคืนซึ่งเป็นพื้นที่ที่การรถไฟเปิดให้ผู้ค้ามาลงทะเบียนนะครับเพื่อขอรับสิทธิ์ในการขายชั่วคราว 5 เดือนนะครับแต่ปรากฏว่ามีกลุ่มชายชุดดำประมาณ 10 คนเข้าไปขัดขวางการเข้าพื้นที่ของเจ้าที่การรถไฟและกลุ่มผู้ค้านะครับ ซึ่งการรถไฟเองนะครับก็ได้แจ้งกับกลุ่มผู้ค้าประมาณ 500 คนนะครับเพื่อเปลี่ยนแปลงสถานที่นัดหมายโดยให้ผู้ค้าทั้งหมดย้ายไปรวมตัวกันที่โกดัง 3 ซึ่งเป็นพื้นที่ของตลาดนัดรถไฟเดิมนะครับเพราะว่ากลัวว่าอาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยหากเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างกลุ่มมาเฟียกับผู้ค้านอกจากนี้นะครับทางผู้ว่าการรถไฟก็ได้ประสานเจ้าที่ตำรวจรถไฟกว่า 10 นายเข้าไปตรวจสอบสถานการณ์บริเวณโกดังพัสดุของคืนนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ใหม่ที่จะให้ผู้ค้าตลาดนัดรถไฟเข้าไปขายของ ก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพื้นที่ใหม่ที่ว่านี้การรถไฟไม่เคยทำสัญญากับเอกชนรายใดให้เข้าไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหานะครับเบื้องต้นก็พบว่ากลุ่มชายชุดดำเป็นกลุ่มผู้เช่าช่วงกับคู่สัญญาเก่านะครับที่เคยเช่าในพื้นที่ใหม่นี้นะครับแต่ขณะนี้สัญญาเช่าพื้นที่กับการรถไฟหมดไปนานแล้วและก็กลุ่มคนเหล่านี้ยังไม่ทราบนะครับว่าสัญญาหมดไปแล้วแต่เมื่อมีการเจรจาทำความเข้าใจกลุ่มคนเหล่านี้ก็ยอมรับแล้วก็เปิดทางให้ผู้ค้าจากตลาดนัดรถไฟสามารถเข้าไปจัดสรรพื้นที่ทำการค้าได้นะครับ ขณะที่แนวทางในการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ของการรถไฟในอนาคตนะครับทางผู้ว่าการการรถไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับขออภัยครับผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าจะมีการล้อมรั้วเป็น2ลักษณะนะครับอย่างแรกก็คือการล้อมรั้วเพื่อความปลอดภัยก็จะเป็นการล้อมรั้วบริเวณเขตทางโดยจะเปิดทางให้ประชาชนข้ามผ่านได้เป็นจุดๆเท่านั้นนะครับขณะที่การล้อมรั้วบริเวณสถานีก็จะเป็นการล้อมรั้วเพื่อแสดงอาณาเขตของการรถไฟเพื่อให้ความสะดวกต่อการรักษาความปลอดภัยและการบริหารจัดการนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ว่างของการรถไฟที่ในอดีตมักจะถูกบุกรุกนะครับแล้วก็แอบอ้างการใช้สิทธิ์ด้วยซึ่งการรถไฟก็จะเริ่มทำการล้อมรั้วที่สถานีบางซื่อก่อนเป็นแห่งแรกนะครับก่อนที่จะมีการล้อมรั้วสถานีอื่นๆตามมาต่อๆไปนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
คณะรัฐมนตรีเตรียมออกมาตรการดูแลค่าครองชีพประชาชน เสนอตรึงราคาพลังงานต่ออายุมาตรการโครงการธงฟ้า ร้านถูกใจ ช่วยพยุงราคาสินค้า ขณะเดียวกันให้หน่วยงานต่างๆ ประสานทำงานแก้ปัญหาเบิกจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรที่ล่าช้า กรมธุรกิจพลังงานเผยยอดการใช้เชื้อเพลิงในเดือนเมษายน มียอดการใช้ LPG 6.28 แสนตันต่อเดือน ต่ำกว่าเดือนมีนาคมที่มียอดใช้ 6.41 แสนตันต่อเดือน โดยเป็นการเพิ่มขึ้นของภาคขนส่งและปิโตรเคมีเพิ่มขึ้นถึง 53% เนื่องจากมาตรการที่เข้มงวดในการตรวจสอบและการลักลอบนำ LPG ภาคครัวเรือนไปขายในภาคขนส่งและอุตสาหกรรม การรถไฟแห่งประเทศไทยเตรียมเสนอยุติบทบาทการเป็นบริษัทจำกัดแล้ว ดึงเอา Airport Link กลับมาดูแลภายใต้รฟท.เพื่อให้การทำงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โดยจะมีการนำเรื่องดังกล่าวเสนอต่อบอร์ดการรถไฟและกระทรวงคมนาคมให้ได้ภายในเดือนนี้ ก่อนที่จะนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบต่อไป ผู้แทนมหาวิทยาลัยรัฐและเอกชนรวม 33 แห่ง ร่วมกันแถลงข่าวการลงนามความร่วมมือเครือข่ายมหาวิทยาลัยเพื่อบริการสาธารณะ เพื่อร่วมกันยื่นขอใบอนุญาตทีวีดิจิตอลบริการสาธารณะประเภทที่ 1 ต่อกสทช.ชูจุดเด่นด้านความพร้อม ทั้งเนื้อหาสถานที่บุคลากรที่จะผลิตรายการที่มีคุณภาพ ไม่แพ้ทีวีทุกช่องที่มีอยู่ โออิชิกรุ๊ปร่วมมือกับ F&N Beverages ของมาเลเซีย เปิดตลาดชาเขียวพร้อมดื่มโออิชิสู่ตลาดอาเซียน ทั้งนี้ได้ทุ่มงบประมาณ 100 ล้านบาท ส่งเสริมแบรนด์โออิชิในมาเลเซียให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น และยังมีแผนที่จะขยายตลาดไปยังบรูไนและสิงคโปร์ต่อไป
และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหดหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ชาติสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ